โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมจำนวน100 บาทนะครับที่ได้ทำการถอนเงินไปก่อนหน้านี้เองนะครับเข้ามาวันที่ 9 พฤษภาคมนะครับ 2566 นะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจที่จะทำเงิน Truemoney Wallet ฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำนะครับในส่วนของการทำเงินฟรีจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผม100 บาท 1,000 บาทเนี่ยทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับครั้งล่าสุดเนี่ยอยู่ที่100 บาทนะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับที่มีชื่อว่า Mypopstar นะครับที่ได้ลงรีวิวการอัปเดตแล้วก็การถอนเงินไปเมื่อวานนี้เองนะครับก็ได้รับเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store นะครับหรือว่าบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเนี่ยก็รีบเข้าไปดาวน์โหลดนะครับพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือแล้วก็ดูรูปแอปตามด้านซ้ายได้เลยผมจะขึ้นไว้ให้นะครับกดดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาแล้วไม่เจอสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะครับโอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาในตัวแอปนะครับมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับในส่วนของแอป Mypopstar นะครับแอปนี้เนี่ยขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไปให้ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครก่อนได้เลยตั้งแต่คลิปที่ 1 ด้านล่างเลยนะว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรสำหรับแอปนี้เนาะเดี๋ยวผมจะเปิดหลักฐานการถอนเงินล่าสุดให้ดูก่อนนะครับว่าทางแอปเนี่ยจ่ายเงินจริงหรือเปล่าถอนเงินไปวันที่เท่าไหร่นะครับกดเข้ามาที่การถอนเงินแล้วก็กดไปที่3ขีดด้านบนขวามือนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมให้เราเลือกเป็นใช้จ่ายนะครับแล้วก็ดูตรงนี้รายการล่าสุดเนาะผมได้ทำการถอนไปวันที่ 8 พฤษภาคมนะครับ 2566 จำนวน 100 บาทนะครับคะแนนที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนตรงนี้เลยนะครับ 1,200,000 เหรียญทองบวกกับ300 เพชรถึงจะแลกเงิน 100 Truemoney Wallet ได้นั่นเองนะครับตรงนี้แลกไปจริงแล้วก็เพียงแค่ 1 วันนะครับเงินเข้าที่ Truemoney Wallet เลยยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับวิธีการใช้งานล่ะทำอย่างไรนะครับกลับมาดูที่หน้าแรกนะครับในส่วนของหน้าแรกตรงนี้จะเป็นการเล่นเกมนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะอยู่ที่หน้าจอหลักตรงนี้เลยนะครับผมนี่คือเกมที่เราสามารถเข้าไปเล่นทำในส่วนของคะแนนได้เดี๋ยวอัปเดตการเล่นเกมก่อนในส่วนของการเล่นเกมนะครับเราก็กดจิ้มสีที่เหมือนกันอย่างน้อย 2 อันขึ้นไปนะการเล่นเราก็เล่นไปเรื่อยๆได้เลยตามระบบของเกมนะครับเมื่อเราผ่านหรือว่าจบระดับเลเวลเราถึงจะได้รับในส่วนของคะแนนนั่นเองนะครับแล้วก็กดเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับเล่นไม่ยากนะทุกคนนะอันนี้เล่นง่ายมากนะครับแล้วก็กดเล่นไปแบบนี้นะครับพอมันหมดแล้วมันไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ยมันก็จะจบเกมนะครับแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนขึ้นมาแบบนี้เลยในส่วนของคะแนนเนี่ยเราสามารถรับรางวัลคูณ 5 ได้ด้วยแต่ว่าจะเป็นการดู ad โฆษณาเพิ่มเติมเราสามารถกดคูณ 5 ดูคลิปวิดีโอต่อได้แต่ถ้าเหรียญทองที่เราเล่นเกมไปแล้วเนี่ยมันขึ้นมาแบบนี้เราสามารถกดเก็บคะแนนได้เลยเนาะ 104 เหรียญทองนะครับรับเป็นคูณ 3 ได้ด้วยนะนี่เราก็กดรับได้เลยนะครับอันนี้คือการเล่นเกมนะครับเล่นไม่ยากนะครับต่อมาเรามาดูที่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรายการงานนะครับก็คือการทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มเติมในการหาคะแนนเหรียญทองนะครับแล้วก็จำนวนเพชรเพื่อที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี Truemoney Wallet นั่นเองนะครับอันแรกนะครับเป็นการขุดหาสมบัติเนาะแล้วก็เป็นสปินนำโชคนะครับการขุดหาสมบัติตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถกดขุดหาสมบัติได้เลย3ครั้งโดยการกดมาที่รูปพั่วนะครับแล้วก็กดขุดแบบนี้มันจะทำการสุ่มรับคะแนนให้เราโดยอัตโนมัตินะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะได้รับคะแนนไม่เท่ากันเนาะผมได้มาที่275คะแนนนี่คือการรับคะแนนนะครับต่อมานะครับสปินนำโชคนะในส่วนของสปินนำโชคหรือว่าการหมุน lucky spin วงล้อนั่นเองนะครับหมุนได้10ครั้งคะแนนที่เราจะได้รับนะครับผมก็อยู่ที่20คะแนนถึง 10,000 คะแนนเราก็ทำการกดสตาร์ทได้เลยมันก็จะทำการสุ่มคะแนนให้เราโดยอัตโนมัตินะครับเราหมุนไปตกตรงไหนเราก็จะได้รับคะแนนตรงนั้นไปนะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยผมได้รับมาที่20 coin นะครับผมก็สามารถรับเป็นคูณ2ได้ด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้คือการหมุน lucky spin เนาะต่อมานะครับผมการเข้าสู่ระบบเพื่อรับขั้นต่ำเช็คอินนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเช็คอินเมื่อเราเข้าใช้งานตัวแอปนะครับเราสามารถกดเช็คอินในการรับคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมได้เนาะ300เหรียญทองรับรางวัลเป็นคูณ2ได้ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้คือการรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะถ้าเรากดเข้าเล่นแอปทุกวันอยู่แล้วเนี่ยอย่าลืมกดเช็คอินทุกวันเพื่อที่จะทำการรับในส่วนของคะแนนด้วยนั่นเองต่อมานะครับผมเป็นรางวัลกวาดล้างนะครับสำหรับรางวัลกวาดล้างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเล่นเกมนะครับในหน้าจอหลักนะครับถ้าเราเล่นจนหมดนะมันก็จะได้รับภารกิจเพิ่มนะครับแล้วก็การดาวน์โหลดและใช้งานแอป2ครั้งดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญอีก3ครั้งต่อมาก็จะเป็นการดูคลิปวิดีโอเล่นบัตรขูด20 ครั้งในวันนั้นนะนี่ครับบัตรขูดเล่นตรงนี้เลยกดเข้าไปที่บัตรขูดนะครับการเล่นบัตรขูดเนี่ยเราสามารถลุ้นรับเงิน100 บาทได้นะถ้าเราเจอรูปภาพ6รูปนะครับตรงนี้เลยถ้าเราไม่เจอเนี่ยเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนนะการเล่นบัตรขูดเราก็แค่ขูดบัตรตรงนี้ได้เลยนะครับเล่นไม่ยากนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการเล่น Super Slot Machine นะครับผมตรงนี้เราสามารถกดเข้ามาเล่นได้เลยเหมือนกับการหมุน Lucky Spin หรือว่าวงล้อนั่นเองนะครับก็หมุนได้10 ครั้งต่อวันนะครับก็กด Start นะครับแล้วก็ทำการหมุนวงล้อตรงนี้ได้เลยนะครับผมตรงนี้หมุนได้ฟรีนะเป็นการรับคะแนนเหรียญทองเท่านั้นนะครับตรงนี้ไม่เสียเงินสักบาทเดียวนะครับผมตรงนี้ผมหมุนได้เพชร3อันนะตรงนี้ผมได้มาที่100เหรียญทองนะครับแล้วก็รับคะแนนมาแบบนี้ได้เลยนะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนเมนูที่เหลืออื่นๆเนี่ยก็จะเป็นการครบ10 ครั้งสำหรับรูเล็ตในวันนั้นเนาะเล่น slot machine ครบ10 ครั้งนะครับต่อมานะครับผมเป็นการทำภารกิจกรอก ID คำเชิญรับ 5,000 เหรียญทองนะครับกดเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลยในการกรอก ID คำเชิญตรงนี้เนี่ยถ้ามี ID ของเพื่อนนะครับหรือว่ารหัสโค้ดของเพื่อนเนี่ยแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยเนาะเพราะว่าถ้า กรอกรหัสของเพื่อนเนี่ยก็จะตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆเนาะว่าจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้ แต่ถ้ายังไม่มีรหัสโค้ดของใครเลยก็ดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ ในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้ก็ตามความสะดวกเหมือนกันว่าจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้นะครับในส่วนของรหัสโค้ดของเพื่อนนะครับต่อมาก็จะเป็นช่องทางที่เราจะได้รับคะแนนเยอะที่สุดและก็เร็วที่สุดละนะครับก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองการเชิญเพื่อนนะครับเราจะได้รับคะแนนมากถึง 80,000 เหรียญทองต่อ 1 คนเลยในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญชวนนะครับกดชวนเพื่อนตอนนี้นะครับผมแล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ได้หมดอยู่ที่การนำเสนอของเพื่อนๆเองว่าจะทำอย่างไรในส่วนของการแนะนำเพื่อน ซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยเทคนิคแต่ละคนเนี่ยเขาไม่เหมือนกันนะก็อยู่ที่ความสามารถในการทำนั่นเองนะครับว่าจะทำอย่างไรในการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ลองไปแนะนำเพื่อนดูได้ ซึ่งวิธีการรับรางวัลจากการแนะนำเพื่อนเขามี 3 ข้อด้านล่างตรงนี้เลย 20,000 เหรียญทอง 50 เพชร และก็ 60,000 เหรียญทองนะครับลองอ่านดูนะครับวิธีการทำภารกิจต่างๆ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลองเข้ามาเล่นลองเข้ามาทำดูเนาะในส่วนของหน้าจอหลักก็จะมีการทำภารกิจการเชิญเพื่อนและก็ซูเปอร์สล็อตแค่นี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่การถอนเงิน ในส่วนของการถอนเงินเนี่ยมันเป็นการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเพิ่มจำนวนเพชรในการถอนเงินในแต่ละรายการนะครับช่องทางการรับเงินเนี่ยจะเป็นของ Truemoney Wallet นะครับเริ่มต้นที่ 10 บาทนะครับในการถอนเงิน 10 บาทเนี่ยคุณจะต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 120,000 เหรียญทองนะครับบวกกับ 500 เพชรถึงจะทำการแลกเงิน 10 บาทของ Truemoney Wallet ได้นั่นเองนะครับในส่วนของ 100 นะครับเริ่มที่1,200,000 เหรียญทองแล้วก็ 3,000 เพชรถึงจะทำการแลกเงิน 100 บาทได้ 200 500 แล้วก็ 1,000 ตามรายการเลยนะครับในส่วนของ 1,000 บาทเนี่ยจะใช้คะแนนค่อนข้างเยอะแต่ว่าไม่ต้องใช้เพชรนะครับถามว่าต้องเชิญเพื่อนก่อนไหมถึงจะทำการถอนได้ ไม่ต้องเชิญก็ถอนเงินได้ เมื่อเรามีคะแนนครบแล้วก็เพชรครบสามารถแลกเงินได้เลยนะครับตามหลักฐานที่ผมได้ถอนไปล่าสุดแล้วก็ได้รับมาล่าสุดยังจ่ายปกติเหมือนเดิม แต่มองว่าการใช้เพชรในการแลกเนี่ยมันค่อนข้างยากเหมือนกันเนาะเพราะว่าจำนวนเพชรมันเยอะมาก แล้วก็จำนวนเพชรที่ได้รับเข้ามาเนี่ยน้อยมากๆนะครับสำหรับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆคนอื่นนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตแอปนี้ประมาณนี้นะครับยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะครับยังเล่นได้นะการที่จะเล่นให้ได้รับเพชรเยอะเนี่ยต้องแนะนำเพื่อนเท่านั้นนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ